โอเคสวัสดีครับ วันนี้ก็มาเริ่มคลิปใหม่ของเรานะฮะ มีเพื่อนๆถามมาเยอะว่าพื้นเป็นแอ่งนะฮะ แก้ไงดี เป็นหลุมเป็นแอ่งที่มันลึกน้ำมันขังอ่ะ บนดาดฟ้ามั่งอะไรมั่ง
อ่า
ที่จอดรถที่เทไว้มั่งอะไรเงี้ย บางทีทำแล้วมันไม่เท่ากันนะพื้นมันไม่ได้ระดับมันก็เป็นแอ่ง
อ่า
แล้วเวลาฝนตกน้ำมันก็จะขังนะฮะ อ่ะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่เราเตรียมเอาไว้นะครับ
ใช่ เราเตรียมไว้เหรอหรือ
อ๋อ มันเป็นอยู่แล้ว
อ๋อ อ่า
อ่า เนี่ย โอ้
โอ้ย
ฝนตกมันมาเลยเนี่ย ฝนเพิ่งตก
ตอนนี้ก็ตกนะครับ
นะฮะ ตอนนี้ก็ยังตกอยู่อ่ะ
มีทั้งมีทั้งรอยต่อแอ่ง
ไม่รอยต่อเลยรอยแตก
รอยแตกอ่ารอยต่อรอยแตก
อ่ารอยแตกนะฮะ ที่ผมคิดว่ามันอยู่ตัวแล้วนะ รอยแตกอันนี้นะฮะ เพราะพื้นมันนานแล้ว เราจะมาลองใช้สินค้าของเรานะฮะ เอส เค ศูนย์ ห้า ตัวใหม่ นะฮะ
อ่า
กำลังนิยมมากตอนนี้นะครับ
คุณสมบัติเป็นไงตัวนี้
ตัวนี้เป็นคอนกรีต repair patch นะฮะ ที่เอาไว้ซ่อม พื้นที่เทมาไม่เรียบนะฮะ หรือว่าเป็นหลุมเป็นแอ่งอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ทำได้ที่ความหนาตั้งแต่ สอง มิลถึง หนึ่ง เซนนะครับผม
โอเค
อ่า มาดูสภาพแอ่งนี้ดิ
ไอแอ่งนี้น่าจะ
เลี้ยงปลาได้อยู่นะ เอาปลาเอาปลาปล่อยลงไปได้
เซนหนึ่งได้นะ อ่า
ก็เลิกอยู่นะ ตรงนี้ก็เป็นเซนอยู่เนี่ย อ่า เลิกลงไปเลย
รอบๆก็ไม่เรียบเหมือนกัน
รอบๆก็ไม่เรียบด้วย ก็วันนี้น้ำมันขังอยู่นะ เดี๋ยวเราจะรอให้ วันที่ แดดดีๆหน่อย อ่า ให้มันแห้งนิดนึง แล้วเราค่อยมาเคลียร์ข้างในกัน ทำความสะอาดกวาดเศษหินออกไปให้หมดนะฮะ แล้วก็จะมาใช้ เอส เค ศูนย์ ห้า มาฉาบกันอีกทีหนึ่งโอเค เดี๋ยวมาดูกัน
Day two.
โอเคครับ หลังจากวันนั้นนะฮะ ที่เราฝนตกกันนะฮะ แล้วดูว่าพื้นมันเป็นแอ่งนะครับ ก็วันนี้เราจะมาใช้ปูนตัวใหม่ของเรานะฮะ เอส เค ศูนย์ ห้า นะครับ Concrete Repairing Patch นะฮะ ก็จะมาใช้ตัวนี้ในการซ่อม
อ่ะ
พื้นตรงนี้นะครับ
แห้งแล้วเนาะ
แห้งแล้ว วันนี้แห้งแล้ว เราก็กันเทปเอาไว้นะฮะ
แล้วก็อันนี้ด้วยนะเราก็กวาดฝุ่นอะไรไปละ
อ่า เรากวาดฝุ่นไปแล้วเรียบร้อยนะครับ กันเทปเรียบร้อยนะฮะ ก็มาดูสภาพพื้นบ้าง ตรงนี้มีอะไรมั่ง อ่ะ มีหลุม
อ่าหลุมเดิมไหมที่เป็นน้ำคราวก่อน
อ่า มีหลุม มีแอ่งแถวนี้นะฮะ แล้วก็ ตรงนี้ก็เป็นเส้น ที่มัน เหมือนเป็นอะไรอ่ะ เหมือนเป็นรอยต่อของพื้นเดิมที่เขาเทไว้มั้ง
ครับ
หรือว่ามันแตกวะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะร้าวแล้วก็ได้ฮะ อาจจะพื้นมันทรุดนะฮะ แล้วมันร้าวลงไปนิดนึงนะฮะ ก็ จะลองดูครับ เอาปูนตัวนี้มาทับไปเลย ดูดิว่ามันจะทนได้ไหมนะฮะ เพราะว่าวิเคราะห์แล้วรอยร้าวก็คิดว่ามันน่าจะนิ่งแล้วแหละ โอเค
ครับผมนะครับไหนช่างครับ
ช่างไปไหน
ช่างไปไหน
ช่างเอาปูนอยู่
ช่างเอาปูนอยู่นะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะครับ
ครับผม
โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปนะฮะ เราจะมาผสมปูนไว้ก่อนนะครับ แล้วเราค่อยไปทาน้ำยาประสานคอนกรีตเพื่อที่ว่าทาไปมันจะได้ไม่แห้งก่อนนะฮะ โอเค มาผสมปูนกันเลย สัดส่วนนะฮะ ปูนสามส่วนต่อน้ำหนึ่งส่วน ใช้วัสดุตวงที่มีขนาดเดียวกันนะครับ
อ่า โอเค คราวนี้
ก็เราจะตักน้ำใส่ไปก่อนสองส่วนแล้วกัน แล้วก็ปูนหก โอเคนะฮะ หลังจากผสมปูนไปแล้วนะฮะ ตะกี้ก็หลายท่านถามเข้ามานะ ใช้ไม่หมดทำไง ใช้ไม่หมดนะฮะ ก็มัดปากถุงเก็บเอาไว้ได้นะครับ อยู่ได้ประมาณหกเดือนนะฮะ ก็ไปเก็บในที่ร่มไม่โดนความชื้นนะครับ
อ๋ออ๋อหมายถึงไอ้ที่ยังไม่ผสม
อ่า ที่ยังใช้ไม่หมดอะอยู่ในถุงอะ
เออ ไม่ใช่ว่าไอ้ที่ผสมแล้วใช้ไม่หมดเก็บไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ครับ อันนั้น
เออ
อันนั้นอยู่ได้ชั่วโมงนึง โอเคครับ ต่อไปนะฮะ เนื่องจากเป็นพื้นเก่านะครับ เราก็จะใช้ เอส เอส บี หนึ่ง น้ำยาประสานคอนกรีตของเรานะครับ ชิ่งลงไปก่อนนะฮะ
ผม
โอเค ได้แล้วครับ หนึบหนึบนะฮะ หนึบหนึบ
ครับครับ
อ่าอย่าให้แห้งเกินนะ
หนึบ อ่า ไม่ติดมือละ โอเค
ครับผม
ลุย เหมือนเดิมฮะตัวนี้
เทลงไปเลยนะ แล้วก็ค่อยปาด
อ่า ใส่เร็วฮะ ใช้เกียงเหล็กหรือเกียงพลาสติกก็ได้นะครับ
อ่าแล้วแต่ถนัดเลย
แล้วแต่ถนัดนะฮะ โอเคนะฮะ ก็มีคำถามมานะครับว่าใช้ self-leveling ได้ไหมนะฮะ ปูน self-leveling นะครับ ที่เทไปแล้วมันไหลตัวเองนะฮะ ก็ ต้องบอกก่อนฮะ มันจะคนละแบบกันนะฮะ ถ้าเป็น self-leveling เนี่ย เวลาคุณเทคุณต้องหาอะไรมากั้นมันไว้นะฮะ ให้เป็นกรอบนะฮะ เพื่อที่มันจะได้ไม่ไหลเลยกรอบนั้นไปนะฮะ แต่สำหรับตัวเนี้ย มันเทแล้วมันใช้วิธีที่เราต้องปาดเอานะฮะ ใช้เกียงหรือใช้อะไรปาดเอา ปูนมันก็จะไม่ไหลตัวขนาด self-leveling นะฮะ คุณไม่ต้องตีกรอบนะฮะ ไม่ต้องตีกรอบมันนะฮะ ทำให้มันสามารถอยู่ตัวของมันได้เองนะฮะ ในพื้นที่ โอเคเรียบร้อยแล้ว นะฮะ
อืม
ก็
ต้องแห้งก่อน
มันก็จะ ยังมีรอย คลื่นอยู่นิดนึงนะฮะรอยที่เป็นรอยเกียงฉาบนะฮะ
ต้องตกใจ
ตะเข็บเกียงอ่าไม่ต้องตกใจนะครับ
ก็
ก็เดี๋ยวรอให้มันใกล้แห้งนะฮะใกล้ๆแห้งเดี๋ยวเราก็จะมาปั่นหน้ามันอีกทีให้มันเรียบไปนะครับ
ครับผม
โอเคทิ้งไว้แป๊บนึงครับผม
A few moments later.
โอเคครับก็เดี๋ยวเราจะเริ่มปั่นนะฮะตรงนี้มันเป็นหลุมใช่ไหมเดิมทีที่มันเป็นหลุมลึกๆอะจำได้ป่ะ
ครับผม
อ่า ตรงนี้เราอาจจะลองปั่นเบาๆดูก่อนนะฮะเพราะว่ามันยังไม่ยังไม่มาเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวจะไล่ปั่นจากขอบเข้าไปนะครับ อ่าวิธีปั่นก็
สลัดน้ำนะ
เอาแปรงสลัดน้ำนะฮะนิดเดียวนะฮะไม่ต้องเยอะ โอเคครับ อ่า เรียบร้อยการปั่นหน้านะฮะอ่าช่างทำอะไรครับอันนี้
กว่าเอมิสไซส์ครับ
กวาดเม็ดทรายขี้ปูนนะฮะที่มันลอยขึ้นมาบนผิวนะครับออกไป
อ่า ปัดปัดหน่อย
จริงมันก็เหมือนเราฉาบปูนเนาะบนผนังอิฐอะนะ
อ่าสนามเหมือนกันไหมครับ ใช่ใช่
ฉาบเสร็จก็ทิ้งไว้ให้หมาดแล้วก็ปั่นหน้านะฮะ แล้วกวาดเม็ดทรายออกนะครับ โอเคครับอันนี้ก็ทิ้งเอาไว้ให้แห้งนะฮะวันเดียวก็น่าจะ
เดินได้
เดินผ่านได้แล้วหรือว่าไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะว่าเทคนิคบอกเรามาว่าวันหนึ่งก็เคยไปเทสที่โครงการนะรถก็วิ่งผ่านได้แล้วก็รอดูอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่า
เดี๋ยวทิ้งเอาไว้วันหนึ่งนะครับโอเคครับ
Day three.
โอเคครับเรียบร้อยปูนที่เราทำเอาไว้นะฮะ
แห้งแล้ว
แห้งแล้วนะฮะอ่ะ ราดน้ำดูเลยไหม
เอาเลยครับ
อ่ะโอเค
<chuckles> ราดเองเลย
ราดเอง
ราดเองเลยนะ
ราดเองเลย อ่า
ยังไงฮะ ขังเหมือนเดิม
ยังรอก่อนสิ
<laughs> อ่า
อ่า
ก็ ดีขึ้นนะดีขึ้นตรงนี้ที่มันเป็นหลุมลึกๆนะครับตรงนี้นะฮะ
ดูก่อน
ก็สังเกตว่าน้ำจะขังตื้นลงนะ เอาจริงๆมันก็ถ้ามันยังไม่ถ้ายังมีแอ่งอยู่นิดๆอ่ะมันอาจจะเกิดจากที่ หลุมนั้นมันลึกแล้วพอเราฉาบไปอ่ะตอนพอปูนมันเซตอ่ะปูนมันยุบลงไปนิดนึงก็วิธีแก้ฮะก็ ฉาบเพิ่มครับบางๆฉาบบางๆเพิ่มได้
เอา เอาตัวเดิมนี่แหละใช่ไหม
ใช่สมอีกนิดนึงฉาบเข้าไปเก็บให้มันเพิ่มเข้าไปแล้วก็ตรงนี้นะฮะ ตรงนี้
อ่ะดูหน่อยใกล้
สรุปไม่รอดนะฮะ
ไอจุดที่เราบอกว่าเราจะฉาบทับไปเลย
จุดที่เราคิดว่าเราบอกนะทดลองดูดิ ตรงนี้มันเป็นรอยแตกทรุดไม้นะ
อ่า
นะครับยาวมาเลย
เอาดูดิยาวจากโน่นมาเลยฮะ
แตกยาวมาเลย
อ่า เป็นรอยทรุดแตก
สรุป
เป็นดินนะฮะ
ไม่รอด
สรุปก็ทำไม่ได้นะฮะแตกนะครับ
ทำไม่ได้
ก็วิธีแก้นะฮะ ควรจะ เจียเปิดแผลก่อนนะครับ เอา เอส เจ ศูนย์ หนึ่ง ยัดเข้าไปนะครับ ตัวนี้ครับ อ่า มีคลิปเก่าๆที่เราเคยทำไว้ให้ดูนะฮะ ก็ใช้ตัวนั้นซ่อมก่อนนะครับ สำหรับรอยที่มันทรุดยาวนะ ถ้าเป็นรอยเล็กๆก็มันไม่มีปัญหาหรอก
ใช่
แต่อันนี้มันเป็นรอยยาวเลย
ใช่ ใหญ่ด้วย
ก็ ใช่ครับ ซ่อมก่อนแล้วค่อยเอาตัวนี้ลงนะฮะโอเคเป็นไงมั่ง
อ่าสภาพพื้น ราดน้ำลงไปแล้ว
น้ำก็ซึมลงไปตามพื้นปกตินะฮะ พื้นปูน
ไม่มีแอ่งใหญ่ อย่างตอนแรกแล้ว
แอ่งใหญ่ก็หายไปแล้วครับ เหลือแค่แอ่งที่ปูนมันยุบตัว
อ่านิดหน่อย
เหลือเท่านี้เท่านี้ เนี้ย
อ่า
เออ
ที่บอกว่าเราเอามาฉาบเก็บได้
อ่า ฉาบเก็บได้ ฉาบบางๆ นิดเดียวเอง จุดอื่นก็ไม่มีอะไรละ โอเค สำหรับการซ่อมแอ่งน้ำนะครับ ก็ตามนี้นะฮะคลิปนี้
อ่า
ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผม โอเค วันนี้ขอบคุณครับ